มักคักเลย
เฮ้ย จ้ะก็ตื่น เอ้ย
ก็อยากไปน้ำแม่ไปน้ำแม่ก็ไปนั่งอยู่ใต้โต๊ะ
โอ้ยมันก็บ่เป็นแต่อยากไปแล้วมันเมื่อยเนาะเด็กน้อยเล่นอยู่เฮียนก็ได้ดอก
ก็เมื่อย หมู่ว่านี่ก็พาไปเล่นน้ำอัสมาจนคำจังมากเลยบุญ
เออ
พาไปพักผ่อน <laughs> มิตรเลี่ยนหลาย
อันนั้นโมช่วยดอกโมช่วยน่ะ
ซื้อน้ำผู้ขาเด้อน้ำผู้ขาถืออีกจะลอยออก
เออ ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดเอ๊ะ มีศูนย์อยู่บ้ามื้อนี้ฮะ มันละแซ่บตัวละบักม่วงกินกับข้าวอ่ะ มันบาดนี่ อ่า
เออมันจำที่นู่นเลยเนี่ยแต่มันจำ
อืม
ก็พากระเดาไป
อ้าวตั้งใจตรวจน้ำรับพร เช้า วัน ศุกร์ที่ วันศุกร์ที่สองเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดตรงกับวันขึ้น หกค่ำ เดือนหก วันนี้เมื่อรวยเศรษฐีใหม่ทั้งหลาย เอาให้โชคให้มัน ซื้อน้ำบุญบังไฟในล่ะสิบสี่สิบห้านั่นน่ะ บุญบังไฟเด้ สิบสี่สิบห้า เอานั่งไปหลับ ยะถาวาลิวะหาปุราปาริปุเรนติ สาครังอีวะปิวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา ยันโทปนระโสยะถามะนิ โชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโล โค เวนัสตุมาเตภวันวัน ฆายุโกภวะอภิวันทนาสีลิสเนจังวุฒาปจายโนจัน โลธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง อาลังปฏิสังขโยนิโสปินทปาตังปฏิเสวามิ เอวะตวายานะมตายนะม ทนายนาวิโภสนายา ยาวาเทวาอิมาสกายัสสะทิติยายาปนายา วิหิงสุปารติยาพระมจาริยานุกหายา เอติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัจตาจะภาสุวิหารโลจาติ ยะสถานิตุมหิกรังมัญญทา เอวังโหตุขอผลปรารถนาญาติโยมเป็นผลสำเร็จทุกประการเทิน อยากได้หาเอาเด้อ ไอ้ เดี๋ยวจะท่องอ่ะ ตายยังอีกบัด โอ้เศร้ายากเนาะที่หวาน มันบ่เย็บแล้วเบาหวานไอ้แผลดีก่อนมันจะสิเย็บเลยมันเย็บเลย
ไอ้หมอมา ก็ไม่มีข้อหายาหายา
อ่า